ไม่เชื่อเลยนะ แต่พูดดังเลยนะ
ได้ครับ
ได้ไหมโอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะเจมวันนี้ค่ะเปิดตัว Pop Mart ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับผมวันนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัว Pop Mart ครับเป็น store ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับเรียกว่าเป็น Pop Mart ที่ใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นมันก็จะเป็นแบบเป็นหน้ากว้างมากๆแล้วก็เป็น store ที่ใหญ่ใหญ่มากๆด้วยอันหนึ่งแล้วก็
อืม
อ่ามีของแบบเต็มไปหมดเลยนะทั้งของน่ารักแล้วก็ของ limited ก็ลองแวะเวียนมาดูกันได้ครับที่ Pop Mart
ซึ่งเจ้าพ่อเออเจ้าพ่อกล่องจุ่มก็ต้องมา
ครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเราเรามันสาย cute ฮะเรามันน่ารักดูการแต่งตัววันนี้
แล้วไงเราชอบเราชอบเราชอบตัวไหนบ้างคอไหนบ้าง
จริงๆผมชอบเกือบหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าวันวันนี้นะครับที่เราเข้าธีมกันเนี่ยก็คือเป็น Hacipupu แต่ว่าเป็นคอลเลกชัน Snuggle with You คือตัวเนี้ยคือน้องน้องเขาจะเป็นแบบขนๆนะแล้วมันจะค่อนข้างน่ารักมากแล้วก็คือผมอะมีโอกาสได้แอบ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 แกะไปแล้วแล้วก็แบบตัวมันน่ารักแบบทุกตัวเลยผมบอกเลย
อืมแล้วว่าเห็นแล้วถูกใจเลยตัวนี้
ถูกใจถูกใจมากครับคือคอลเลกชันเนี้ยผมว่าแบบน่ารักมากน่ารักมากถ้าเกิดใครเห็นก็ต้องบอกว่าน่ารักแน่นอน
เออเอออ่ะรู้สึกไหมความยิ่งใหญ่ครั้งนี้รู้สึกไงบ้างยิ่งใหญ่ครั้งนี้
โอ้โฮวันนี้ก็เรียกว่าเป็นงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราก็มีเอ่อเรียกว่าคนที่สร้าง Hacipupu มามาด้วยแล้วก็เป็นอิเวนต์ที่ยาวด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีเปิดจำหน่ายแล้วก็มี fansign มีนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เอ่อคนก็น่าที่ลงที่ลงทะเบียนก็น่าจะคนที่เป็นแฟน Hacipupu ตัวจริงเนี่ยก็น่าจะ happy มากๆกับงานในครั้งนี้
มีได้คุยกับเขาไหมเมื่อกี้ได้ say hi กับเขาไหม
เมื่อกี้ก็ได้ say hi say hello ไปบอกว่าเออแบบน่ารักมากนะตัว character Hacipupu ที่ทำมา
ได้ ได้บอกเขาไหมว่าเราชื่นชอบเขามาก
บอกบอกบอกครับบอกครับเมื่อกี้ก็บอกว่าแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะพรุ่งนี้เปิดขายวันแรกใครสนใจอ่ะ
ก็พรุ่งนี้เปิดขายวันแรกนะครับใครสนใจก็ลองมาแวะเวียนดูได้แล้วก็เดี๋ยวก็ยังจะมีเอ่อทางนี่พี่ๆที่สร้างเมื่อกี้สองคนนี้นะครับก็มาด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับก็ลองแวะเวียนกันมาได้
อืมอ่ะที่ Pop Mart ที่ซีคอน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Pop Mart อ่าสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับ
เอออาเจมส์ค่ะขอถามถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นอ่าโฟมก็ข้างโดนเยอะเหมือนกันหาว่าไม่ไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อคืออ๋อจริงๆ drama อันเนี้ยผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะแล้วก็ก็แบบว่าแบบไม่ให้เกียรติแบบอะไรบ้างข่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆอะคือในความรู้สึกผมอะคือผมไม่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือว่าข่มอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอะชอบไปกวนเขาคือปกติแล้วอะเขาก็ไม่ได้มีแบบเนี้ยตลอดเวลาหรอกแต่ผมอะชอบไปกวนเขาให้เขาแบบมีอารมณ์มีมีโมโหอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบเพราะว่า moment นั้นมันน่ารักดี แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าปกติอะเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาช็อตมาอะไรตลอดเวลาหรอกครับคือเขาก็เป็นคนน่ารักปกติ
คือเราชอบสไตล์สไตล์ตบจูบอย่างนี้เหรอคะ
เอ่อก็ดูซาดิสม์ดีครับดูซาดิสม์ดี
อย่างพอมัน
<chuckles> แต่ว่ามันคือไม่ใช่ตลอดเวลาไม่ใช่ตลอดเวลาครับ
แต่พอมันมีคำที่บอกว่าเกินงามไปเหมือนเราไม่ไม่ให้เกียรติเราไม่ให้เกียรติสามีอะไรอย่างเงี้ย เราได้มีการคุยเรื่องนี้ประเด็นนี้กับโฟมไหมว่าเขาเครียดหรือเปล่า
ผมก็ถามเขานะครับ เพราะว่าคือจริงๆอะผมเป็นห่วงเขา เขาก็เลยถามเขาว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือเขาคือเขาก็บอกว่าเขาก็เซ็งๆแหละแล้วเขาก็แบบเออก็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 ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าคือคือผมก็ลองลองพยายามคุยกับเขาดูว่าเออมันก็คือด้วยความที่โลกแบบ Social Media อะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็เราก็จะเห็นว่ามันมีหลายคนใช่ไหมแล้วเราก็จะมีมุมมองที่แบบแตกต่างกัน แล้วเอ่อคลิปแบบสิบวิอะไรเงี้ยมันอาจจะอธิบายความรักของคู่เราอะได้ไม่ทั้งหมดว่าในพฤติกรรมมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
เจฟเจฟครับแต่ว่าวันนั้นเหมือนแบบเหตุการณ์นั้นน่ะหน้าเราเจือนๆนิดนึงคนก็จับมาว่าหน้าเราเจือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อธิบาย จริงๆผมก็หาเรื่องแหละ
<laughs>
ก็คือกวนเขา
เหมือนเราไปแหย่เสืออย่างนี้ใช่ไหม
เราไปแย่เสือ
อย่าเสือเหรอ
<laughs> คือเอางี้คือปกติเวลาผมอยู่กลุ่มเพื่อนอะ
เออ
คือคือมันจะมีแค่บางเรื่องที่เขาจะแบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเล่าต่อแล้วกันนะคือมันมันจะมีแค่บางเรื่องแล้วก็ผมมันก็จะรู้ว่ามันมีเรื่องไหนบ้างเราก็จะไปแหย่ๆก็ทำหน้าเจื่อนคือมันเหมือนกับเป็นการ
เออ
entertain อะหมายถึงว่า
อ่า
entertain แบบว่าเพื่อนๆด้วยแบบอืมอืมอืมแบบอย่างเงี้ยครับก็
เออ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 
ก็หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
เหมือนเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้าไปทำนองนี้ต้องโดนเขาแน่
โดนแน่
ใช่ คือถ้าเกิดว่าไปทำนองเนี้ยก็โดนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างสมมุติว่าอย่างสมมุติว่าเล่นเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเรานึกภาพดูนะ คือปกติเวลาที่ผมซ้อมอะคือผมอะจะซ้อมเพื่อไปทำงานใช่ไหม
อา
แล้วสิ่งที่เขาต้องได้ยินอะเหมือนกับวน intro ก็แค่วน intro นั้น วนแค่แบบว่าท่อน
อ่า
Hook ก็แค่ท่อน Hook นั้นแล้วก็วนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็คือเขารู้สึกว่าเออมันฟังแล้วก็แบบเอยแบบก็ท้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเพราะว่าคือคือมันเป็นการซ้อมเพื่อแบบไป performance อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไอ้ประเด็นเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราก็เราก็เข้าใจกันแล้วบอกว่าเอออย่างนั้นเดี๋ยวแบบเออพ่อพ่อไปซ้อมที่นี่นะที่นู่นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบไปกวนชอบไปกวน
ๆ ตอนที่เจมส์ตอนที่เจมส์เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วแบบเฮ้ยเขาว่าภรรยาเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกยังไง
คือจริงๆผมผมก็เข้าใจนะหมายถึงว่าคือเข้าใจแบบว่าทุกๆคนเพราะว่าคือด้วยความที่คลิปมันสั้นมากอะแล้วมันคือมันเทียบเทียบไม่ได้กับแบบว่าสิ่งที่เราแบบว่ารู้รู้จักและเข้าเข้าใจกันในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้จังหวะกันคือเราแค่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเขาก็อาจจะมองในมุมที่แบบต่างไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นแค่เป็นความรู้สึกเขาเนี่ยแหละครับ
อย่างอย่างโฟมเขานอยนอยจริงจังไหมครับหรือว่าแบบ
ไม่มากไม่มากไม่มากเพราะว่าคือคือเขาก็บอกเองนะว่าเอ่อเมื่อเมื่อก่อนเขาก็เจอหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็คือเช็คเช็คความรู้สึกกันแล้ว
เออ ใช่ๆผมก็แบบพอเป็นห่วงผมก็เลยแบบถามเขาเลยว่าเป็นยังไง
เรียกว่าเรียกว่าโฟมชินแล้วไหม?
อย่างนี้เราต้องเบรก
ผมว่ามันก็คงไม่มีใครชินหรอกมั้งไอ้กับเรื่องอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าคือเขาคือเขาก็สามารถเข้าใจได้มากขึ้น
เจมมันยากไหมกับการใช้ชีวิตในท่ามกลางสังคมที่พร้อมวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าพอพอสุดท้ายแล้วอะครับคือโอเคมันอาจจะเป็นแค่ช่วงช่วงแรกที่เราได้ที่เราที่ทุกคนได้เห็นมุมแบบคู่ของผมแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเห็นมุมอื่นๆน่ะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆอ๋อไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ด้วยความที่ว่าช่วงเนี้ยมันยังใหม่มากแล้วคนก็ยังแบบ ไม่ไม่ได้เข้าใจคู่เราอะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเอ่อมันมีพฤติกรรมแบบไหนบ้างมันมีอะไรแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแบบผมกวนโอ๊ยเขายังไงเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ
เจมส์เจมส์อยาก
ถึงไม่ขนาดถึงแบบหยุดไลฟ์ไปเลยใช่ไหมเจมส์
เอ่อก็ไม่นะครับก็ไม่คือคือเขาเขาก็บอกว่าแต่ว่าคือช่วงเนี้ยเขางานค่อนข้างยุ่งอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวเราคงแบบก็ทำตัวปกติแหละ
มันต้องมันต้องระวังมากขึ้นในการจะไลฟ์ครั้งต่อไป
มากขึ้นไหมอะเหรอเอ่อ ไม่รู้เหมือนกันครับ คือคือคือยังไม่ได้คุยกันว่าแล้วแล้วจะมากขึ้นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่
เจมส์อยากจะบอกอะไรให้คนที่แบบเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะเออภรรยาเราแบบน่ารักนะ
บอกให้เข้าใจเหรอครับก็ จริงๆฝากติดตามไลฟ์ก็ได้ครับ
แล้วเรายังจะ
ยืนยันยืนยันว่ายังมีนะ
ยังมีไลฟ์ต่อนะ
ก็ ฝากฝากก็เรียกว่าฝากติดตามแล้วกันหมายถึงว่าเผื่อเผื่อว่ามันมี moment อื่นๆแล้วอาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องเบรกการเข้าไปแหย่ของเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ว่าต้นเหตุมาจากเราอะไรอย่างนี้
เออต้องพักการแย่ไหม
เนี่ยเศร้าเลยผมก็ไม่ได้แย่อีกแล้ว
เออไอ้จริงเจมส์
ต้องระวัง
ครับ
อ่ะกับเรื่องนี้มันมีคนหลายคนแบบเข้าไปคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดไม่รักก็เอาคืนเรามา
เออ ไม่ไม่นะอะไรจะจะดูแลเองอะไรสักอย่าง
ได้ได้ได้เห็นคอมเมนต์ไหม
ทวงคืนทวงคืน
ประมาณเนี้ยเออ
มีมีทวงคืนด้วย
เออทวงคืนเจมส์จิอะไร
เออมีทวงคืนเจมส์
ถือโอกาส
อย่างนี้
จิ
หาช่องทวงคืนแล้วอย่างนี้
โอ้โหจะซวบกันแบบนี้เลยเหรอฮะ ผมก็ไม่กล้าตอบอะไรเพราะเดี๋ยวผมก็อยู่ยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเขาเขายังรักเราขนาดนี้เจมส์ความ
อยู่ยาก
เออรู้สึกไงแฟนคลับยังรักเรามากติดตามตลอด
รู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ก็คือคือจริงๆแฟนแฟนคลับที่แบบใกล้ใกล้ชิดกับผมอะคือคือเขาก็คือเขาก็น่ารักแล้วเขาก็รักเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
อืม
คือหลายคนเขาค่อนข้างจะห่วงความรู้สึกเราไงว่าแบบเอ้ยเจมแม่งจะรู้สึกยังไงกับเออที่โดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็น่าจะเป็นมุมนั้นแต่ว่าแต่ว่าคือแบบยืนยันได้เลยว่าคือไม่คือไม่มีเพราะว่าคือผมอะก็ สไตล์นี้แหละฮะคือเป็นคนขี้เล่นแบบบ้าบอฮะบ้าบอแล้วก็ชอบ acting อะไรเงี้ยชอบ acting
กลัวกลัวภรรยาไหมคะกลัวภรรยาไหม
ผมอ๋อพี่เกตบอกว่าผมกลัว
พี่เกดบอกว่า
เออเขาบอกว่า
พี่เขาบอกว่าเราเกรงใจ
เขาบอกว่าเราเรา
กลัวไหมเขาบอกแกบอกว่าเรากลัว
เออ เราเกียร์มัว
เอาดีๆเอาดีๆอันนี้ตอบดีๆลูก
เคารพเราไม่ได้กลัว
มันเป็นการแสดงแหละครับเป็นการแสดง
นั่น แน่ใจเหรอ
แล้วจริง จริงๆคือกลัวหรือไม่กลัวคะ
ให้ตอบใหม่ให้ตอบใหม่
คือมันเป็นการแสดงฮะ
แสดงว่า
คือ เราพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้วครับผม
อ่าก็ถือว่าแสดงได้ดี
เป็นพ่อบ้านใจกล้า
แสดงได้ดีเนียน
เนียนมากเนียนมาก
ผมบอกเลย คือคือเอาจริงๆก็คือโชคคือยังโชคดีที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
เออ เออ
คือไม่งั้นคือเขาจะสาธยายความดื้อของผมที่แบบว่า หัวชนฝาอะไรเงี้ยใช่
เออ
แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ล่ะคะจะกลัวหรือเกรงใจคะ
ก็ระแวงนิดนึงว่าจะเอ่อมามามาเผาเรื่องอะไรกัน เพราะว่าชะงักติดหลังเยอะพอสมควร
เอออย่ากระตุกหนวดเสือนะฮะ
โอ้ย
แปลว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเราเราคู่เราก็จะเป็นแบบในสไตล์แบบ
ใช่ คือ คือผมว่า คือผมว่าเรื่องเนี้ยมันเป็น มันเป็นตัวตนซึ่งกันและกันแหละ คือผมอะ เอ่อ ที่นอกจากอยู่ใน อยู่ในสื่อหรือว่าอยู่ในคอนเทนต์ อะไรอย่างเงี้ย คือผมก็จะเป็นตัวตนของผม แล้วก็คือเขาก็จะเป็นตัวตนของเขา อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า ผมว่า เวย์ เวย์ ของ ของความรักอะ คือเรา เรา เราก็ควรที่จะเป็นตัวตนของกัน เอ่อ เป็นตัวตนของตัวเองอะ แล้วเราก็จะได้แบบอยู่ด้วยกันอย่าง อย่างยั่งยืนได้
อืม เจมส์กับอีกหนึ่งเรื่องที่ที่เหมือนกับว่าเราบ่นว่าเหนื่อยแล้วเขามาบอกว่า อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบ เรื่องกล้าตอบ
อา โอเค ใช่ คือผมว่าในเรื่องนั้นน่ะ เขาน่าจะพูดในบริบทที่แบบเขาชินกับการทำงานอยู่เบื้องหลัง อะไรอย่างเงี้ย คือ คือ คือเขาเป็น เป็นเบื้องหลัง อ่า ทำ Production อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น Production House เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ แล้วเขาก็เห็น เพราะว่าคือในงาน Production House ของเราเนี่ยมัน มันค่อนข้างกินเวลาเยอะครับ อย่างสมมุติว่าออกบ้านตี ห้า เสร็จอีกทีแบบไม่รู้ว่าอาจจะ หกโมง หรืออาจจะเที่ยงคืน แล้วก็ออก ออกบ้านแล้วก็ routine มันก็จะวนอยู่อย่างงี้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่เขาพูดไป ผมว่ามันก็อาจจะพูด พูดในมุมมองว่า เออ อย่างสมมุติว่าทีมกล้อง ทีมไฟ ทีมอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาต้อง ต้องรอเก็บของด้วยนะ ต้องรอไปโหลดของที่ออฟฟิศอีก แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องโหลดของที่ออฟฟิศก่อนที่จะมาออกกอง อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ คือเขาก็อาจจะเห็นใจในมุมมองของแบบคนอื่นด้วย แล้วก็มันก็เป็น เวย์ ในการให้กำลังใจของเขา อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่กลายเป็นคนก็แบบจับเรื่องมาเป็นดราม่าไป
อืม ก็ ก็ ก็นั่นแหละครับ <chuckles> ไม่ไม่รู้เลย
กลัวว่าเรากลัวว่ากลัวเขาจะสูญเสียความเป็นตัวตนไหมไม่กล้าพูดอะไรเยอะมากเดี๋ยวก็จะกลายเป็นดราม่าไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าคือที่ ที่ผมถามเขานะครับ ที่ผมถามเขา เขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเขา เขาก็คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอก ก็คือมันก็เป็นตัวเขาแหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผม ผมก็บอกเขาว่า จริง ๆ ก็ไม่ ไม่จำเป็นก็ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าคือ คือในสิ่งที่เขา สิ่งที่เขาทำอะ คือเขาไม่ได้แบบว่าไป ไปทำร้ายใคร หรือว่าอะไรใคร อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งเวลาเราคุยกันแซวเล่นกันก็เป็นแบบเรื่องของคน สอง คน อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเขาจะเกรงไหมพอเราจะพูดหลังจากนี้
อืม ไม่รู้จะต้องรอ ดอดูอาการ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามไลฟ์เขา
แล้วเรา
ถ้าเกิดว่าเกร็งก็ช่วยพิมพ์บอกด้วย
แล้วเรากลัวเขาจะนอยเหมือนแบบรอบที่ผ่านๆมาไหมจนแบบว่าอยากจะแบบเลิกแยกกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ผมว่าถ้าถึงขั้นนี้ได้แล้วอะ ผมว่าก็คงไม่ คงไม่เดินทางไปถึงการนอยแบบนั้นหรอกครับ
เออ อัปเดตหนะคะชีวิตหลังแต่งเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
มัน happy ขนาดไหน
ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ <chuckles> ได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าไรครับ คือ คือ คือตอนเนี้ยแน่น แน่นมากครับ แน่นมาก หมายถึงว่า เมื่อวานเพิ่ง เพิ่งปิดกองละครไป แบบ แล้วก็ถ่ายกันแบบว่ายาวมาก แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกพรอเจกต์หนึ่งที่กำลังจะปิดเหมือนกัน มันก็เลย เลยทำงาน ตอนนี้ทำงานทุกวันครับ
มีเวลาสวีทกันไหมอ่ะ
plan plan ไปฮันนีมูนยังเก่ง plan จะไปฮันนีมูนกันหรือยัง
ต้องห้ามพูดเรื่องนี้เลยครับผม
ลองทำ
ทำไมทำไม
เขาไม่เรื่อง
เพราะว่า เพราะยังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
เราลองถามเราลองถามเรื่องนี้ไปในไลฟ์
เราจะถามเรื่องนี้ในไลฟ์เลย ใจเย็นก่อนครับทุกคน แต่ว่า แต่ว่าก็ลอง ลองคุยกับเขาแล้วแหละ ลองคุยกับเขาแล้วก็บอกว่า เออ แบบช่วงนี้มัน มันเรียกว่า โปรเจกต์มันเริ่มใกล้ๆปิดแหละก็เดี๋ยวรอปิดแล้วรอโล่งเดี๋ยวจะได้ตกลงกันค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาบ่นเป็นเรื่องของเวลาเขาบ่นนะ
ผมว่าเขาพูดถึงเรื่องการห่วงสุขภาพมากกว่าพอพอมันนอนน้อยติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ยแล้วเขาเขาคือเขาก็เห็นแหละว่ามันว่ามันโทรมลงจริงๆทั้งแบบทั้งทั้งร่างกายแล้วก็แบบว่าเรื่องจิตใจอะไรเงี้ยครับเขาก็เห็น
เขาทวงความสวีทไหมคะ
เอ่อเขาไม่ได้ทวงความ พักผ่อนก็เดี๋ยวคงต้องคงคงต้องปรับกันใหม่แหละว่าบาลง balance ยังไงได้บ้าง
แล้วเขาดีใจไหมเพราะช่วงนี้เขาเริ่มมี
แต่วาเลนไทน์หวานนะ
เอฟ ซี แล้ว
อะไรนะครับ
เขาดีใจบ้างไหมเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มมีเอฟซีแล้ว
เขามีเอฟ ซี มีแฟนคลับอะไรอย่างงี้
จริงๆอะผมตกใจมากคือ คือเมื่อวานอะผมเอ้ยวันวันวันไหนผมจำไม่ได้แล้วผมกลับมาแล้วแล้วกลับแล้วกลับมาดึกครับถ่ายละครกลับมาดึกกลับมาเที่ยงคืนอย่างเงี้ยแล้วเขายังยืนทำขนมอยู่เลยอะแล้วแล้วเขาเขาแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยมีมีคนแบบว่าไปที่ร้านแล้วบอกว่า เอ่อขอขอจองไว้ก่อนแล้วแบบว่าแล้วมันแล้วมันหมดเร็วมากแล้วเขาก็บอกว่าเออแบบอยากทำให้เขากินอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมานั่งทำแบบดึกดื่นเขาก็มานั่งทำให้กินอะไรเงี้ยก็ก็ดูดูดูเขาดูเขามีความสุขมากกับกับการที่แบบได้ได้มอบได้มอบสิ่งให้กับคนอื่นเลย
แล้วการดูแลเจมส์ล่ะเขาเป็นไงฮะ
แต่วาเลนไทน์พรุ่งนี้ก็คือหวานเนาะวาเลนไทน์พรุ่งนี้ เห็นบอกว่าเขาเตรียมทำเค้กอะไรให้เราแล้ว
ใช่ครับใช่แต่ผมก็จะพยายามครับ
ตอนนี้ทำอยู่
เป็นตาม request ไงไหมคะเจมส์
ก็ก็เป็นไปตาม request แหละครับตาม request ก็พยายาม
วาเลนไทน์แรกไงในฐานะสามีภรรยา
ภรรยา
ก็ต้องพิเศษหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเอา เอาด้วยความสัตย์จริงเลยเนี่ย
นี่ก็คนปริ้นนะ
ไปทำงานแต่ผมจะพยายามรีบครับ
ติดกันอีกแล้วเหรอ
ติดงานอีกแล้วว่า แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามรีบไปแล้วก็เดี๋ยวลองลองดูว่าว่าจะน่ารักไหม
อ๋อนี่กันไว้ก่อนไงผ่านสื่อกันไว้ก่อน
กันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเราต้องแบบว่า
รอดูภาพนะ
protect ไงต้อง protect นิดนึง
รอดูภาพนะ
รอดูไลฟ์สดนะ
เออ
จริงปะเนี่ย
จริง
อ่าโอเคได้ได้ได้
จริง
ไอจีก็ยังมี
โอเค
เออ
อ่าโอเคค่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะเจมส์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซับหน้าก่อนซับหน้าก่อน
แม่เธอก็ยังไม่ได้แต่งหน้าก่อน
อืม